สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องน้องมิวสิคมาแล้วจ้า วันนี้เราก็อยู่กับรถกับข้าวเราเหมือนเดิมนะครับ เนี่ยครับรถกับข้าวของเรานะครับ วันนี้ กับข้าวเราก็มีหลายอย่างนะครับ
เรื่องอาจากกับข้าวกับข้าว หลายอย่างหลายอย่าง
นี่ครับ กับข้าววันนี้มีปลาสดด้วยนะครับปลาสด
กับข้าว เรียกเอาจ้า หลายอย่างหลายอย่างหลายอันหลายแนวกับข้าวกับข้าว ต้มก้อยแกงลาบ
ต้มก้อยแกงลาบ
บอกประกาศ
หลายอย่างหลายอย่าง ข้าวกับข้าว
ผักต้มอะไรก็
เรื่องอะไร ตับไก่ตูดไก่โครงไก่ หลายอย่างหลายอันหลายแนวน้ำพริก ทอดต้ม ข้าวกับข้าวกับข้าวต้มก้อยแกงลาบ
วันนี้ก็มี
เรื่องอาจารย์กับข้าวมาแล้วมาแล้ว
ยังบ่ได้
กับข้าว
ได้ คนละ2,000
ปลาสดเด้อ50 บาทหมกปลา ปลาเหนียว อันนี้บอก5 บาท อากาศ5 บาทเอาไปกินแน่
ข้าวคั่วนะ
หอมหอม
นะ คือพี่ผักหอม
กินท้าย เจ็ดคูซองผักต้ม
ผักกาดกับกระบาด
ปลาด้วยผักกาดกับละห้า
โอ้มันเริ่ม เจ้าเก่ง มีรถดีไฟ
มีอยู่ที่ เลือกเอาเลยลูกค้า
เดี๋ยวแฟดเลย
ยาม ข้าวต้ม บ่มี
เอาบักน้อย เออ ตอนนี้อยู่ที่
บ้านกวนบุญ ตอนนี้เราก็อยู่บ้านกวนบุญกันนะครับ เป็นบ้านแรกที่น้องมาขายกับข้าว
เออ
ของหวาน
10 บาทนะ เสียป่า เป็น 20 ครับ
ขนมจุ๊บนี่ ข้าวต้มมาอันนี้ ต้มปู
จากไม้ป้า
ยิบวิธีการถ่ายคลิปแบบเว้นระยะห่าง
ยิ้มเลย ยิ้มเจ้าค่ะ นั่น
ยิบ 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 ถ่ายคลิปแบบ
ยิ้มหวาน
เว้นระยะห่าง
ยิ้มหวาน อ่ะ 20 บาท
20 บาทเลย
20 บาท
ข้าวกล้องบ่มีเนาะมื้อนี้ ข้าวกล้อง
ข้าวกล้องบ่มี
นี่ครับ
เป็น 45 จ้ะ
ไปเถอะ แยกกันเลย
เครื่องแกงบ่มีเลยเนาะมื้อนี้
เครื่องแกง แต่ด้วยคือบ่ได้เอาบอกเครื่องแกง
บ่มีน่ะ
เออ ใช่ ยังบ่ได้ 20 25
ซื้อยังครับ
ต้มจี
5 บาท
นี่ยังมีทอด
เอ้า ผักบั่ว บ่แม่น ผักกาด
เพื่อท่าน 5 บาท
ขึ้นมาอีกเลยตอนแรงฮะ
เออมาอยู่
อย่าไปรับแล้ววันนี้ฮะ
เออ
เนี่ยครับ อันนี้ก็จะเป็นผลไม้รวมนะครับ อ๋อบอ
ข้าวกับข้าวมาแล้วจ้ะกับข้าวกับข้าว เลือกเอาเลยหลายอย่างหลายอย่าง
ข้าวเราก็มีหลายอย่างนะครับวันนี้
กับข้าวกับข้าวกับข้าว ต้มก้อยเก่งมาก มาแล้วจ้ะมาแล้ว เลือกเอาเลย ข้าวกับข้าวกับข้าวกับข้าว หลายอย่างตับไก่ไก่โครงไก่เอาเลยเลือกเอา ข้าวกับข้าวกับข้าวกับข้าวต้มก้อยแกงลาบกดหูกดขา ผลไม้มากไม่หลายอย่าง ข้าวกับข้าวกับข้าว เรียกเอากับข้าว มาแล้วจ้ะมาแล้วจ้ะ มีหลายอย่างหลายอันหลายแน่เด้อกับข้าวกับข้าวกับข้าว
นายใช้ตุ้มเอาแน่ถุงนึง
เอาแม่ติ๊กดิ
ได้มานะบอก
จักใส่สี
มาอยู่ มาขายของใส่บ้าน
ซื้อไปรถเออซื้อไปรถ
ขับเจ้ามาค่อยที่บ่จะเอาได้มือนี้ถ้าเอามืออื่น
เอาไว้ดูเตือเรามาได้พอเดี๋ยวดูเก็บอยู่
ได้มาได้มืออื่นค่ะค่อยปะไว้แล้ว
ยื้อมาเงาะให้แม่ของ
ค่อยยังเจ้าบ่มา
มาเด้จ้ะ
มาเด้อแล้ว
ความแน่นอนความไม่แน่นอนได้
เงาะยื้อให้แม่ของนึง
มื้อนี้แล้ว
เดี๋ยวได้มาที่บ่มืออื่น
นะ แน่แค่แม่นผลลงมาแห้งหลายกับบ่ได้มา
แล้วดอกบัวอันบัวหลวงทะเลมีสายอยู่ตลาด ดอกบัวกินเนี่ย
เอา
บัวไหว้พระ
ส้มหัวละ5 บาท
บางมื้อมีบางมื้อ
ดอกมันค่ะ
เออเป็นบางมื้อ มาดู
จ้ะ
เอาจากบ้านพ่องัว 10 บาท
เนาะ นี่ค่ะ
ตอนนี้ห้อง
สาม สี่ ห้า
นี่เด้กับข้าว
สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ